สบายดีสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเด้อกะ มานี้กะมาอันสินึ่งข้าวทุกคนสินึ่งข้าวแต่ว่ายังบ่ทันอันยังบ่ทันดังไฟซ้ำกำลังสิดังไฟ ดังไฟนึ่งข้าว โอ้หากาไฟ อ๋อได้ไปซื้อกาแฟอีกแล้วนี่นะ อ้าลืม <laughs> ลืมกาแฟทุกคนได้ไปซื้อกาแฟอีก ย่างไปนะ ซื้อกาแฟก็ ไฟไหนพอ ฮอดแล้ว ซื้อกาแฟมานึ่งข้าว สมอนมีกาแฟบ่ กาแฟมีบ่ อันเท่าละ อือ เอาหั่นเอาหั่นนี่
เอาตัวได้ห้าพัน
เอาตัวห้าพัน
บ่ได้ไปบ่
ไปจ้ะ
เมืองไตอ่ะ
ไป วันจันทร์
อ๋อ บ่ได้น้อยจอย
<laughs> เฮ้ยค่อยไปก่อน นี่ผลได้แล้ว ก็จะกลับบ้านไป กลับบ้านไปนึ่งข้าวนะคะ นี่ทุกคน อันนี้ บ้านน้องก็คือติดกับ ต้นไม้ใหญ่นะคะ ติดกับป่าเลยทุกคนไหม มีแต่ป่าดง คือ หน้าบ้านก็จะเป็นป่าอย่างนี้เลยทุกคน นี่เราถึงบ้านแล้ว เดินมาถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ นี่ แต่ก็ ดังฟืนดังไฟ มืดอะไรเฮินก็ อย่างก็ เพ่งเพ่ง นี่ทุกคน ตัดอย่างมาแล้วก็สิดังไฟเนี่ยนะมัน เฮ้ย เฮ้ยอะไรสิเห็นจะสิเห็นหรือเปล่า อุ้ยลอง <laughs> ลองกับไฟไหม จะลองกับไฟไหม ห้าพันกีบก็คืออ่าตกอยู่เงินไทยก็ประมาณเจ็ดแปดบาท นี่นี่ หมด เตาไฟ แล้วก็มี น้องหมาด้วย มันมันสิตกวะมันสิลุกวะเนี่ยมันบ่ลุกแต่มันบ่ติด หนังไฟนึ่งข้าวนะคะ เอาลุกเลย แต่ว่ามื้อนี้น่ะบ่มีผู้ละกินเลยทุกคนเอ้ย บ่มีอันกินแลงเลย สิมานึ่งข้าวเป่าไฟนึ่งข้าวไว้เนาะบ่มีอันกินก็นึ่งไว้บางทีอัน บางทีมันอันนั้นเพราะว่ามันบ่ได้ไปหาทุกคนฝนตก ตอนแรกว่าสิไปหาหน่อไม้มื้อนี้แต่พัดฝนตกก็เลยบ่ได้ไป บางทีก็เฮ็ดซุปหน่อไม้กิน วันนั้นวันนั้นทำซุปมะเขือกินค่ะ อ๋อเมื่อวานทำซุปมะเขือกิน แล้ววันนี้ก็จะน่าจะทำซุปหน่อไม้ นี่ ไฟเราก็จะติดแล้วนะทุกคน เห็นไหม ต่อไปหนูก็จะเอาน้ำใส่หม้อนึ่งแล้วก็ ค้างหม้อนึ่งนะคะ แล้วก็มื้อนี้เราบ่ได้มาข้าวเราสิอันนั้นเฮ็ดอันนั้นเอา สิ อุ่นข้าว โอ้เปียก สู้ชีวิต นี่ น้ำมันนึงบ่เอาหลายทุกคนแค่เอาหลายน้ำมันนึงหลายมันสินานสุก เบิ่งไฟมันทันติดคักซะ โอ้หมาอันนี้มาคุดต่อไฟอีก นี่ เบิ่งสิติดบ่ ติดอยู่เลยแต่ว่ามันจะมี อ่า นี่ วิธีเป่าไฟ ค้างมานึ่งทุกคนค้างมานึ่งไว้แล้วก็ มันไปจกข้าวมัน ไปจกข้าวโพด ข้าวโพดนี่ โหดอยู่นี่นะคะ โหดนึ่งข้าว ขาตั้งกล้องผมมีสิเจ้า เป็นอันนี้ <laughs> โหดก่อนทุกคน ล้างเพื่อน้ำมันเอาน้ำมาเข้าแบบโหด ตาย ตัวใหญ่กันแล้วก็ นี่ ล้างโหดแล้ว มาจกข้าวไปเนาะ นี่ค่ะก็จะมาจกข้าว จุกน้ำเอามือจุกน้ำก่อนย่ามันอันนั้น ไม่ข้าวติดมือ เอาเอา ก็ หลายนึง แม่นึ่งข้าวหลายได้เมื่อเช้า ว่าเอาสินึ่งขามหน่อยนึง นึ่งข้าวนะบีบีเอาอะไรเนี่ยทุกคน บีเอาไปตอนน้อยๆสักนิดเพราะมันมันจึงได้อัน มันจึงได้คุยไว อืม นี่ทุกคน บีเอาบีเอานั่นไอตอนน้อยๆแบบมันจะได้อันคุยไว อืมเอา มันถ้ามันคุยไวมันก็สิสุกไวถ้าไอตอนใหญ่มันก็อันนั้น บางเทื่อก็เฮ็ดซ้ำเฮ็ดตอนซ้ำนี้ <laughs> แต่ว่ามันอันนั้นโพดมันนั่นคุยทุกคน ถ้ามันนั่นคุยมันก็สิโดน เวลามันจะช้าในการทำกับข้าวของเรานะคะ ก็เลยทำแบบชิ้นเล็กๆ อืม ทุกคนนี่ฝนตกยังไม่หยุดเลย ตกตลอดทั้งวัน น้ำก็จะ ค้างน้ำค้างแถวๆนี้ทุกคน นี่เราก็ อ่า เอิญอาจจะว่าบีอ่ะเนาะบีข้าวแล้วนะทุกคนบีข้าวแล้ว เราก็สิเอาอันนี้ พับ อืม อ้าโอ้ย นี่พับเป็นสี่เหลี่ยมทุกคนแล้วก็ บก แล้วก็ค้างอืม ไปหาว่าให้เป็นลูกภาพสังหาลืมหรือเปล่า ใส่ลูกแล้วทุกคน นึ่งข้าว ตั้งไฟ เฮ็ดแบบนี้ชั่วโมงชั่วโมงทุกคน ซื้อข้าวกัน มื้อนึงกินข้าวประมาณนี้แหละประมาณติ๊บนึง แล้วถ้ามันเลิกคนหลายก็อันหลานมานำก็คือสิมื้อหลายกว่านี้กินหลายกว่า นี่ก็ นี่ก็สิไปล้างถ้วยแต่ว่าล้างถ้วยยังบ่ได้ทุกคนฝนตกแล้วนะมันบ่มีทะมันบ่มีหลังคา <laughs> ยังล้างบ่ได้เดี๋ยวฝนฝนยาตกก็จะไปล้างเพราะว่าไปบ่มีจองบ่มีคันโฮมไปทุกคน อ่า อืม ฝนตกมีหอยนำทุกคนมื้อแรกนะสิเฮ็ดหอยนะเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกิน นี่ หอยทุกคนไปล้างถ้วย ไปล้างถ้วยแต่ว่า ตอนนี้ฝนตกค่ะ มาเบิ่งโหดข้าวเขาโตเนาะ หวีข้าว นี่ลุกแล้วเห็นไหม อืม ลุกคือสิยังว่าว่าบ่ลุกค่ะพี่สิไปใส่ข้าวนะทุกคนสุกแล้ว ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ อ้าว คือเกาะล่ะ ใส่ข้าว ใส่ข้าวใส่น้ำ อันนี้แม่กระด้าง เอาน้ำเสิร์ฟไม่ใช่มันติด ได้นึ่งหลายอ้าแม่บ่แม่มีมีข้าวเหลือมาแต่หน้าบ่แม่
นี่
อ้าวคือคือมีเห็นติบข้าว
ถาม
แต่ห้ามได้อุ่นเสียดาย
ว่า เฮ็ด
เอาไว้อุ่นมื้อเช้าเนาะ มื้อแรงต้องมาข้าว นี่ เสื้อติ๊บอันนี้
อ้า ลูกว่า
ปันปัน เออฮอน นี่เรียบร้อย นึ่งข้าวนะคะเรียบร้อย เก็บไว้นี่คนโหดเอาแล้วทุกคนเก็บไว้ นี่ใส่ข้าวแล้วนะเจ้า แล้วสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนนี่ก็นี่แหละบ๊ายบายบ๊ายบาย